เราจะมาเล่นกับน้องนะคะ บ้าว ท่านท่านหน่อยทีบ้าว มีคนที่นี่แบบ ตุ๊ดเต้
ด้วยมา ปาตูนี่อ่ะ นี่ตุนตะ ตูนี่
อุ้ย แต่เราไปเจอใครด้วยก็มากเลย โอ้โหตกแบบเยอะ
ปาตุยปาตุยโอ้ ไม่ให้ใจ
ไม่ น้องหนูแบบ เก่งมากเฮ้ย นั่นน่ะ ต้นอะไรอ่ะหุยหุยมันมันมีมันมีของมันมีของให้เรามันมีของให้เราไปไปไปต้นนั้นไหม ต้นแถวแถวเนี้ย อืม ทุกคนไม่เห็นเดี๋ยวมาหนุน
ตานน
แต่หนุน อุ๊ยมันแทงทุกคนแล้ว
เต้นจุดตุนแล้ว
แทงให้ไปเลยนั่ง
โอ้โห โอ้โหน้องเรา น้องเราดู นี่น้องเราแบบเอานี้มาโยนใส่เท้าน้องเนาะขอมันก็ไม่ได้โดนนะเนาะเออ
เสีเสีเก็บสูงหน่อยเก็บสูงหน่อย
เก็บเรื่อง
แต่ตัวเองเนี่ยมาจริง
เราก็จะกลับบ้านกันนะคะ
บ้าตอกเลย
ร้อนมากเลย
มาเร็ว
ทุกคนเราเดินพ้นทาง ทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูพระอาทิตย์ เป็นไง มีหลายอย่างเลยเนาะ เรารอน้องเราด้วย เราจะถ่ายน้องเราไปนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นกล้องกิ้งๆหน่อยนะเพราะว่ามันแบบมันหนักมาก กล้องหนักมากเพราะน้องถือจนโมนาแบบ มือล้าแล้วอะ